คันเฮาเฮ็ดเกษตรเฮาต้องใส่เฮ็ดหยัง แม่นชิยอดวิวตึงๆก็บ่ได้เงินเด้อพี่น้องเพื่อนๆทุกคน ยายนงสิขอบอกไว้ของ เอ ไอ นี่ ทุกอย่างลงตัวหมดทุกอย่างแน่นอนจ้า ขึ้นเป็นศิล ท่าน เอ ไอ ไม่ให้มากเพราะว่าย่านสำเร็จเด้อ อ๋อ อยู่กับคนผู้ชม คุณผู้ชมเยอะก็ได้เยอะ เรียนรู้ให้ เข้าตากรรมการซะก่อน โดนโดนเหลือ เพื่อนเพื่อน <coughs> ยายนงก็เบ้าผิดเบ้าพึก แค้นน้ำไหล <laughs> ยายนงก็แค้นเอาเสด็จใส่กวด เอาใส่กวดแทนน้ำยาอันที่เขา ให้มาแดงดมแล้วเอาเปิดเพจเขาก็ได้จำเป็นต้องไล่ แม่นบ่เอาหนาท้องนาทีก็จำเป็นคือเก่า เขียว นี่คือความสดชื่นของ ป่าสร้างให้คนเขาถ้าไม่มีก็ขายตอง ป่าก็แน่นแน่นแน่นหน้ากันไป ขอขอบคุณมากๆจ้าทุกท่านทุกคน กะเพรานี่ก็เก่งเลยเนาะ หอม สีข้าวนี่สิมีรสหอม ผัดใส่ขอบคุณจ้า ผมบังอยู่ที่ ดวงดาวเลยอยู่ที่ บรรยากาศอยู่ที่สัน ขึ้นเป็นศิล ท่าน เอ ไอ ไม่ให้มากเพราะว่าย่านสำเร็จเด้อ แน่นอนคันเฮาบ่เฮ็ดผิดเฮ็ดทึกมัน ระบบเพิ่นนะโอ้ยจะแม่นยอมรับว่าเก่งที่สุด ระบบต้องมีผิดเฮ็ดผิดด้วยตัวเอง คันเฮาบ่เฮ็ดผิดนั้นไปฮอดหลวงดวงดาวตะล่อเอ๋ย หรืออายุไม่มากก็ขอโทษเด้อ ขึ้นมาวะ ยอมเลย สิมีไปเบิดเพื่อนๆยายนงก็ย่านเย็บ และหน่วยงานทุกระบบ วันนี้ยายนงก็เข้า ส่วนมาอีกเด้อ ไม้มะฮกตานีไม้จิกไม้ขาไม้บง นี่มาหกตาหนีพร้อมกันไป ขอขอบคุณมากๆจ้าทุกท่านทุกคน ให้ใส่เสียงเพลงก็ได้ สตอรี่นั้นมีอยู่ห้าวเดี๋ยวนี้ใหญ่นงนะเขาไปลบอย่างบ่หันเบิดเทียเนี้ย เพราะว่าบ่รู้ที่บ่มีน้ำใส่กระซางปล่อยไปสักก่อน เอาไว้ โซนน้ำก็จะมี เฮาเปิดเพจเฮาก็ได้จำเป็นต้องไล่ แม่นบ่เอาหน้าท้องนาทีก็จำเป็นคือเก่า เปิดสู่ผู้สู่ขน หลังเฮียเปิดเบิ่งเข้าไปเบิ่งให้แล้วโอ้ยท้อใจ เมียคือสิเมียผลไม้ที่ แมงวันทองชอบ บริหอ ใหญ่หนองก็เฮ็ดแดบ่เฮ็ดแดขายเลยจ้า ใหญ่หนองก็ ซ้ำไปแล้ว ให้ขายดี ต่อลงไปนี่คือการทำเกษตรของยายนง เรียนรู้ให้ เข้าตากรรมการซะก่อน ขึ้นมาวะ ยอมเลย สิมีไปเบิดเพื่อนเพื่อน ยายนงก็ย่านเย็บ น้องๆเข้ามาใหม่ลูกหลานอะไรผู้ใดเข้ามาใหม่ทุกคนนั่นละ ต้องใส่เสียงเพลงแตก แตกตัวนี้คือเป็นดอนบักไง เป็นออกได้ไล่แล้วยายนงใช่ไหมใจยายนง ขอบคุณที่มาเข้าก่อนโม สำหรับผู้บ่มากะสมยอดร่างให้ยายนงได้เด้อ และหน่วยงานทุกระบบ วันนี้ยายนงก็เข้า ส่วนมาอีกเด้อ ครับสวัสดี พี่น้องป้องไปเพี้ยนเพี้ยนทุกคน และสวัสดีท่าน เอ ไอ เหตุให้มีอยู่มีกินเด้อพี่น้อง เพี้ยนเพี้ยนทุกคน มีอยู่มีกิน ใบ เด็กเดน้อยเข้ามาใหม่หรือคนมีความรู้หรืออีหยังก็แล้วแต่กันไปเบิ่งให้ละสิหลายละเอียดดีที่สุดกะหัวบางไง หรือสิปลูกสิแปลงแบบนี้ก็หดน้ำเอาก็ได้บ่เป็นหยัง ได้ติดตามว่าบ่จำเป็นก็จำเป็นคือเก่า มีแต่อันจำเป็นเบิดบ่มีว่าบ่จำเป็น มาเฮ็ดนะให้เบิ่งกฎสมสนให้ละเอียดละออสกอนไปได้เหลวก็แล้วกัน คนที่มีความรู้อยู่ เป็นผักเป็นหญ้าเป็นอะไรทำไมปลูกไว้ให้มีทุกอย่าง ขอบคุณท่าน เอ ไอ ที่เปิดหน้าเปิดตาเปิดบานให้ใหญ่หนง สวยผักสวยดัน เอางานมาให้เฮ็ดให้ทำลวก คือใบกะเพราใส่กวดน้ำ พอน้ำใส่นิดๆก็ไปแช่นไว้ต้นพุทราหรือต้นอะไรทำไมมีความสุข คนก็อาศัยปลาปลาก็อาศัยคน เราอยู่ร่วมกันได้นกหนูปูปีกดีใจดีใจ ดีใจที่ได้ส่วนปลา ส่วนมึงได้จงไว้กว้างๆกับปูกไว้กินไว้ มาเบิ้งน่านผัก ที่หวานไว้แปลงไม้ หวานกระตุดกระตอขนาดป่นกับมันก็ เขาก็สิแตกหนอขึ้นมาแตกตาขึ้นมาใหม่ ปุ๊บบ่ยากมีความสุข คนก็อาศัยปลาปลาก็อาศัยคน เราอยู่ร่วมกันได้นกหนูปูปีกบ่แม่นเฮาตั้งใจใส่ดิ เวลาเฮากดบ่เป็นเนี่ยเฮาบ่กดคาบเนี่ยเฮาก็เข้าก็ใส่ให้เนาะอยู่ เป็นผักเป็นหญ้าเป็นอะไรทำไมปลูกไว้ให้มีทุกอย่าง ไม่เข้าท่าเท่าไหร่ สำหรับมื้อนี้ก็เว้าเพิ่นเว้าเผินใหญ่นงก็ได้ เว้าเผินจุลา กะหัวบักใหญ่ หรือสิปลูกใส่แปลงแบบนี้ก็หดน้ำเอาก็ได้บ่เป็นหยัง ได้เถอะ ห้าสมได้ฟังห้าฟังง่ายห้าฟังบ่ยาก ก่อนสิป่าจ้าว่า ยายหนงสิปลูกป่าประมาณสิบไร่ มีไม้หลายชนิดหลายแน่นอนคันเฮาบ่เฮ็ดผิดเฮ็ดถึกนั้น ระบบเพิ่นนะโอ้ยจะแม่นยอมรับว่าเก่งที่สุด ระบบ ผลไม้ต้นอินทผลัมโซนนั้น เมื่อเช้านี้ก็ผสมเกสร หลายอย่างหลายอัน หลายไม้ รวมทั้งไม้สักไม้สักทอง กะหัวบักใหญ่ หรือสิปลูกใส่แปลงแบบนี้ก็หดน้ำเอาก็ได้บ่เป็นหยัง ได้ต้องมีผิดเหตุผิดด้วยตัวเอง อันเฮาบ่เฮ็ดผิดนั่นไปฮอดหลวงดวงดาวตะโลนโดนเหลือ เพื่อนเพื่อน <coughs> ยายนงก็เว้าผิดเว้าพึก แค้นน้ำไหล <laughs> ยายนงก็แค้น จะไปหาคอนเทนต์ที่ไหน ยายนงก็เฮ็ดบ่เป็น ทายปูปูปลาปลาเป็นน้ำต้นไม้ต้นเฮาเปิดเพจเฮาก็ได้จำเป็นต้องไล่ แม่นบ่เอาหน้าท้องนาทีก็จำเป็นคือเก่า คนมีความสุข คนก็อาศัยปลาปลาก็อาศัยคน เราอยู่ร่วมกันได้นกหนูปูปีกรถ ยายนองก็จะไปเยี่ยมบ้านเหมือนกันจ้า ยอดวิว หมด ผู้เห็ดก่อนนั้นได้ดีผู้เห็ดน้ำร่างนี้นั้นลำบาก เฮ็ดก่อนเขานานแล้ว